อันนี้แหละคือร้านอันดับหนึ่งของคุณ
ใช่ผมมาไม่ค่อยอยากพูดชื่อเลยกลัวมันเต็มขึ้นอีก
อ่ะแต่วันนี้คุณต้องพูดไป
อ่ะ
พูด
แล้ว
ต้องพูด
ไหมหรืออยู่เมืองได้ไหมอยู่ตรงไหน
อยู่โตเกียว
อยู่โตเกียว
คือร้านเนี้ยผมไปกินตอนที่มันได้สองดาวมิชลิน
อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไอเนี้ยมาอีกละไอเมนูที่ผมกินเนี่ยตอนนั้นน่ะก็คือ สามหมื่น เยนคือเมนูเริ่มต้นของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณ สองหมื่น กว่าๆจนถึง สามหมื่น เยน
เป็นโอมากาเสะเหมือนกันไหม
per head หรือ
per head per head
โอมากาเสะเหมือนกันใช่ไหม
per head
เป็นไค เป็นคัปโปะ
มัน
คัปโปะคืออาหารแบบบ้านๆหน่อยแต่มันจะ
มันมีความหลากหลาย
มัน มันจะเกือบเหมือนไคเซกิไคเซกิจะสวยๆ
อ่า
นะแต่มันก็มีความหลากหลายก็คือจะมีทอดนึ่งย่าง
ค่ะ
เอ่ออะไรวะ
ข้าวมีซุปมี
ต้มตุ๋น
มีข้าวมีซุปคือมันจะมี
อะไรอย่างเงี้ย
ห้าหก cuisine ครบ
ครบหมด อืม
คือเหมือนเชฟเขาจะโชว์ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง
เหมือนเป็นคอร์สเหรอ
ใน ในใน season นั้นๆใน season นั้นๆก็คือเขาก็จะมีการสมมติว่ามันเป็นของเขาเรียกนะสมมติอันนี้เป็น season ของปลาอันนี้อ่ะ
อ่ะปลาตัวนี้
อืมปลาอ่า
ปลาเนี่ยอ่ะเราก็จะเอาอันนี้มาทำแต่ละที่ก็ทำไม่เหมือนกัน
เออ
บางเจ้าก็ทอดบางเจ้าก็ย่างอ่าซึ่งเชฟเนี่ยเขาก็จะทำ showcase ฝีมือของตัวเองแต่จุดเด่นของร้านนี่คือรสชาติของซอสเขาอ่ะมันอร่อยแบบ เขาเป็นคนรสมืออร่อยจริงๆอ่ะรสซอสของเขานี่คืออร่อยแบบเลียจานอ่ะ
เออ
อืม
อ
เออ
ทุกจานแม่งต้องเลียจานอร่อยจริงๆมันขนาดนั้นเลยอ่ะ
ืม
ซึ่งเขาบอกเป็นร้านที่คนไทยไม่กี่คนสามารถจองโต๊ะได้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้จองได้บ้างเพราะว่าสามดาวมิชลินตอนนี้มันเริ่มจองง่ายแล้ว
อ่า
อืม
แล้วก็ไอ้ร้านเนี้ยก็คือผมก็กินตั้งแต่มันสองสามหมื่นเยนอ่ะจน
อืม
หลังๆอ่ะพอไปอ่ะมันทำไมเมนูสองสามหมื่นเยนมันไม่เหมือนที่เราเคยกิน
ปัจจุบัน
อืม
มันต้องไปจ่ายประมาณห้าถึงหก
อืม
และสุดท้ายอ่ะ เราก็จะเป็นคือเราจะไปนั่งเคาน์เตอร์ตลอดมันจะมีเคาน์เตอร์แล้วมี private room private room จะมีแค่หก
อืม
seat สี่ seat สี่ seat แค่นี้อ่ะมันมีแค่ประมาณสักอีกประมาณ สิบสี่ seat ที่แยกออกมาจากเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มีหกร้านนี้นั่งได้ยี่สิบคน
อืม
อ๋อ
ไอ้เคาน์เตอร์เนี่ยมันก็จะเห็นอาหารทุกจานออก แล้วเราก็จะขี้ฉาสมมติว่ามันมี ทำทำเสร็จแล้วมันยกไปที่อื่นอ่ะเราก็จะแบบอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมเออ
เออทำไมไม่อยู่ใน
อ่ะเขาบอกอ๋อ
อยู่ใน
คอร์สของเรา
เออ
เซ็ตเราไหม
เออ
อันนี้ไม่อยู่ในเซตเว้ยอันนี้ไม่อยู่ในเซตอ๋อไปอยู่ในเซตถูกกว่าอ่ะสมมติเอามาชิ้นหนึ่งมาชิมหน่อยอ่ะเอามาชิมสักพักหนึ่งมีเซตที่แพงกว่าเราอ่ะเอาชิมด้วยชิมด้วย
อ๋อ
เออก็เลยจะอยากกินหมดเลยมันก็เกิน
ก็กลายเป็นว่า
มันก็เลยเกินงบแล้วทุกครั้ง
งบแล้ว
ประมาณเท่าไหร่เขาว่าเกินงบนี่คือเป็นหลักแสน
ไปเนี่ย ก็เกือบแสนทุกที
เกือบแสน
แสนเยนนะแสนเยน
เย็นเย็น
เย็น
แสนเยนอืม
เย็น ก็เกือบแสนทุกทีเพราะแล้วเป็นร้านโปรดจริงๆคืออร่อยจริงๆเป็นสามดาวมิชลิน
คือไปทุกครั้งจะต้องกิน
คือเป็นร้านแรกที่จอง
แล้วจองยากไหมทุกวันนี้
เออสำหรับผมคือมันไม่ได้ยากมากเพราะผมจะรู้ว่าจะไปเมื่อไหร่
อืม
เช่นสมมติว่าผมรู้แล้วผมจะไปประมาณมีนาคมผมก็ผมก็จะจองล่วงหน้าแต่รอบที่แล้ว
อืม
ผมก็จองที่ร้านเลย ว่าเนี่ยเดี๋ยวมีนาคมไป
อ๋อ
จะมา
นะ อ่าวันวันไหนวันนี้เลยนะเอาวันนี้เลยเวลานี้ก็จองล่วงหน้าเลยก็เหมา
ขอจอง
ก็ประมาณ
เคาน์เตอร์เต็มอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมาเต็มอยู่แล้วเขา
ล่วงหน้าหนึ่งปี ล่วงหน้าหนึ่งปีว่างั้นเถอะประมาณนั้น
บางบางบางทีผมไปปีละสองสามรอบก็ก็ก็จะร้านนี้ก็จะไปบ่อยก็จะจองทุก
อ๋อ
สามสี่ เดือน
ก็จะไม่บอกชื่อร้านเพราะเดี๋ยวเต็ม
เอาบอกไปก็ได้เพราะว่าเราก็จองได้อยู่ดีเออคาโดวากิ
เออ คาโดวา
อ่า
อ่าสามดาวไปตั้งแต่สองดาวจนเป็นสามดาว
กิ อ่า
ฮะ
เออ
อ่าคือ
อย่างที่บอกเขาแบบลงทุนเห็นไหมฟุกบอกเรื่องกินจะต้องมาก่อน
เรื่องกินนี่เขาสู้ตายจริง
เรื่องใหญ่
คิดดูแม้จะต้องเดินทางไปไกลถึงญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกญี่ปุ่นเนี่ยไปเพื่อเก็บร้านเลย
ไม่มันเป็นร้านโปรดอ่ะคือเราเรารู้สึกว่าเราไปสมมติว่าหลายคนน่ะเขาจะชอบพูดว่ามิชลินสตาร์มันต้องฝรั่งเศสใช่ผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นชนะ
อืม
ทุกกรณีหมายถึงว่าไปกินฝรั่งเศสผมไม่เคยอร่อยน้อยมากเลยอ่ะผมไม่ชอบ
อืม
ใช้คำว่าไม่ชอบเลยดีกว่า
มันอาจจะถูกปากคนไทยมั้งรสชาติ
อืม
เออมันแม้กระทั่ง
ของญี่ปุ่นเราคุ้นเคยกับอาหาร
รสชาติรสมือ
ฝรั่งเศสที่ญี่ปุ่นผมก็ชอบมากกว่าฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศส
เออ เออ
ก็ ไอ้วุ้นกิจชาคิดเมื่อก่อนพาฉันกับหนุ่มกรรชัยไปกินมิชลินหนุ่มโกรธไงพากูมากินอะไร
โกรธ
นั่ง
ทำไม
เลยเหรอ
รอนะโกรธสิ
ไม่อร่อยเหรอ
กว่าจะได้กินได้มันกินมันใช้
ใช้เวลามัน
อ่ามันนาน
เวลาไง
อุ้ยมันสี่
มีมันมี
เออ
มันโอ้
ชั่วโมง
มันมี step
กว่าจะต้องมาต่อคิวต่ออะไรเธอให้ฉันกับหนุ่มกรรชัยทำอะไร
ใช่
มันเป็นศิลปะของการรับประทานอาหาร
เธอแต่อะขอแนะนำคุณปุ๊กบอกเลยถ้าสมมติใครที่เป็นคอ
อืม
ร้านแกงกะหรี่ธรรมดาธรรมดา
อ่าอันนี้สบายมากโอซาก้า
อืม
เออมันคือร้านอะไรตัวเอง
อันเนี้ยนะเคยรับปากเพื่อนไว้ว่าจะไม่พูดชื่อแต่ว่าตอนนั้นเผลอลง
เออ
ไอ จี ไปโอ้โหตอนนี้มันเป็นไวรัลมากในเมืองไทย
เออ
เออเหรอ
มันคือร้านอะไร
ตอนนี้ไหนมันรู้กันแล้วก็ไม่เป็นไรชื่อฮักกุกินเท
อืม
อ่า
มันอยู่โอซาก้าอันนี้ก็คือข้าวแกงกะหรี่ที่เราจองไม่ได้นะเดินเข้าไปกินตามร้านปกติ
คือ
อ๋อกินได้
ต้อง walk
walk in ได้เลย
ปกติเลย
บอกกินได้เลยพันกว่าเยน
in
อ๋อโอเคราคา
โห
อ่าอันนี้อันนี้คือดีทุกอย่างเลยยกเว้นหมูบางไปติ้วนึงแต่ก็โอเค
เป็นมิตร เออ แต่รสชาติดีหมดเลย
อร่อยจริงๆแล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยผมจะไปเวลาก่อนร้านเปิดประมาณประมาณสี่สิบห้านาที
ครับ
ทำไมอ่ะ
ต่อเพราะว่ามันจะมีคิวไงแล้วมันมันจะไม่ได้กิน
อืม
สุดท้ายผมมานั่งคำนวณแล้วว่าตอนนี้ผมไปตอนที่ rush hour มันจบ
อืม
ก็คือคนเขาไปทำงานแหละ
สักบ่ายโมง
บ่ายครึ่ง
อ่า
บ่ายสิบห้า
เออ
จะไปแล้วจะส่วนใหญ่จะได้นั่งเลยส่วนใหญ่
อ่าคือไม่ต้องไปรอสี่ห้าทีแล้ว
อืม
ไม่ไม่รอไม่ไปรอสี่ห้านาทีละ
ไม่เสียเวลาตรงนั้นไป
แล้ววัตถุดิบจะหมดไหมคะ
ไม่หมดเพราะว่าพอตอนหลังๆนะมันใจร้ายด้วยนะคือปกติเราสั่งปั๊บแล้วเราแบบไม่พอเราก็ใส่จานหนึ่งเพราะมันอร่อยเราก็ต้อง
เพราะเตรียมไว้มื้อเย็น อืม
ให้สั่งรอบเดียวเหรอคะ
กักตุน มันให้สั่งรอบเดียว
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
อืม
เออรอบเดียวพอหลังๆมันให้สั่งรอบเดียวมันคงกลัวว่ามันเต็มแล้วคนมาแล้วไม่ได้กิน
อืมอ๋อเพราะ
เออ
อืม
ฉะนั้นคุณจะได้กินแบบถ้าสั่งสั่งได้ทีเดียว
ก็คือผมต้องสั่งแบบหมูทอดใส่กุ้งไปด้วยตัวหนึ่งแล้วเพิ่มแกงกะหรี่
อืม
กับข้าวด้วยแล้วก็ใส่ โฮเรนโซโฮเรนโซคือผัก
โหแต่น่ากินดูจากสีแกงกะหรี่เขาน่ากินมากนะรสชาติเข้มข้น
อร่อยแบบมันพอดีเป๊ะมันเผ็ดกำลังดีมัน perfect มากแล้วผมว่าเดี๋ยวนี้ต้องต้องรู้แล้วว่าต้องใส่กุ้งสองตัวเพราะว่าพอรวมๆแล้วมันไม่พอมันยังขาดอีกคำหนึ่งอ่ะมันแบบมันมันอิ่มพอดีแต่ขาดอีกคำหนึ่งอ่ะ
เออ อิ่มพอดีจะอิ่มพอดี
ก็เลยต้องสั่งแบบใหญ่ๆไปเลย
เออ
มันคิดว่าจะเหลือนะไม่เคยเหลือ
เพราะมันอร่อยจริงๆหยุดกินไม่ได้
มันอร่อยมาก
คือใช้คำว่าเลียจานอีกแล้วอันนี้อันนี้คือเลียจาน
เออ
อืม
เหรอมีสาขาเดียว
ฮะ
มีสาขาเดียว
เท่านั้น
สาขาเดียวเท่านั้นโอ
อยู่ที่ไหนนะ
ที่โอซาก้า
ซาก้า
โอซาก้า
แล้วมันจะปิดวันหนึ่งเนี่ยเราต้องเช็คเอาดีๆจำไม่ได้แล้ววันไหน
ค่ะ ไข่ไข่คืออะไรคะ
คือแล้วแต่คนผมอะหลังๆไม่ใส่ไข่ละเพราะใส่ไข่ปุ๊บมันจะจืดลง
อืม อ่า
ทำให้รสชาติมันหายไปรสชาติแกงกะหรี่มันจางไป
ไข่มันจะทำให้มันไม่เผ็ดเท่าอ่าผมผมเลยไม่ใส่แล้วผมรู้สึกว่าผมแซ่บของผมกำลังดีผมไม่ใส่ไข่
อืม
อ่า
อันนี้ราคาเป็นมิตรนะพันกว่าเยนกินได้
อ่า อยู่ พันกว่า
พันกว่าเยนอันนี้
กินได้
เยนค่ะ
อันนี้คือเนี่ยร้านโปรดจริงๆผมชอบอย่างเงี้ยกลางวันไงกลางวันคือร้านกลางวันที่ต้อง
อ่า
แล้วเอาง่ายๆจานเดียวจบเลย
จานเดียวเออชอบจานเดียวชอบจานเดียว
อ่า
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้